ออ,อสจับมือบ OI และภาคเอกชนเปิดตัวโครงการวอล์กอัพยกระดับอาชีวศึกษาไทยผลิตแรงงานทักษะสูงรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายเช่น EV AI โลจิสติกและ PCB ที่ต้องการแรงงานกว่า50,000่นคนในอนาคตพร้อมเปิดหลักสูตรร่วมเอกชนและฝึกงานจริงในระบบทวิภาคีมุ่งสร้างงานทันที1875อัตรากว่า3,000อัตราใน5ปี BOI ชี BO ้อล์กอัพเป็นกลไกเชื่อมภาคการศึกษากำลังคนอุตสาหการรม อย่างแท้จริงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตพร้อมโชว์ศักยภาพ8วิทยาลัยอาชีวะชั้นนำทั่วประเทศต้องต้องต้องบอกว่าจริงๆโจทย์ที่ได้รับมาจากท่านนายกรัฐมนตรีแพรทองทานนะคะก็คือเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลอยากสร้างให้ให้เกิดการทํางานและสามารถต่อให้เกิดรายได้อย่างแท้จริงอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นดังนั้นภาพของการลงนามในวันนี้แน่นอนค่ะเมื่อกี้ประกาศไปแล้วว่าเราจะเกิด การจ้างงานเชิงประจัก์ทันทีในกลุ่ม6บริษัทที่มาลงนามกับเราในวันนี้1875ตาเพราะตอนนี้เรามีเขามีความต้องการแรงงานอยู่แล้ววันนี้เราจึงทํางานเชิงลุกยุคใหม่เข้าไปหากลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อดูว่ากลุ่มอุตสาหกรรมมีความต้องการแรงงานในทักษะสูงเป็นพิเศษด้านไหนและเราจะลดขั้นตอนของการเชื่อมโยงไม่ต้องฝึกงานในโรงงาน ใช้การทาหลักสูตรร่วมกันและฝึกง,งานในสถานศึกษาเมื่อเด็กจบสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทันทีอันนี้จึงเป็นโครงการนําร่องวอล k u อัพจึงเป็นโครงการนําร่องที่เราเริ่มขึ้นในมิติที่จะทําให้เป็นการสร้างกะสร้างสร้างงานและสร้างคนให้เกิดรายได้อย่างแท้จริงค่ะจริงๆหญิงคิดว่าในกลุ่มของอาชีวศึกษาเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนได้เดินชมพิธิสการเรามี New S c u r v e ใหม่ที่ ได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับตัวถังเครื่องบินวันนี้เนี่ยเราก็สามารถเนื่องจากเรามีการพนาทักษะเรื่องตัวถักการพ่นสียานยนต์รถยนต์มาก่อนตอนนี้เราต่อยอดไปในเรื่องเครื่องบินวันนี้เราก็มี3รุ่นแล้วนะคะที่ส่งไปได้รับงานที่ฝรั่งเศสแล้วก็มีไรายได้ต่อหัวก็ประมาณ7 5็ดหมื่นาอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่เราอยากทําให้เห็นว่า แรงบันดาลใจก็คือว่าเราต้องการที่เห็นว่าทักษะของนักเรียนอาชีวะสามารถพัฒนาเป็นทักษะสูงได้เรามีกำลังคนที่พร้อมเรามีสถานศึกษาที่มีคุณภาพเราต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดภาพรวมของการทำงานที่แท้จริงค่ะก็โดยปกติแล้วเนี่ยอา,อาชีวศึกษาเนี่ยก็ได้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่อง S curve new S curve อยู่แล้วนะครับท่านครับ ก็จัดมาเป็นเวลาแบบม่วมสิบปีแล้วนะฮะเราติดอย่างเดียวครับท่านครับคือเรื่องเกี่ยวกับการทําความร่วมมือกับสรรรารประกอบการนะครับถ้าเราทราบว่าสรรรารประกอบการมีหลักสูตรอะไรที่อยากให้เราพัพฒนานเนี่ยเราพร้อมจะพัฒนานท,ทันทีนะครับผมเพียง <c oughs> แต่ว่าบอกความต้องการเรามาว่าอยากได้กําลังคนมีคุณลักษณะอย่างไรเราจะผลิตให้และว,วิธีการผลิตจะมี2แบบครับท่านครับก็คือผลิตในระบบก,ก็คือ ใช้เวลาเรียนประมาณ2-3ปีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเวลาอันสั้นๆก็คือเอาคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วมาอัพสกิลรีสกิลก็จะทำให้ใช้เวลาประมาณ3 6เดือนก็สามารถผลิตกำลังคนให้ตอบสนองได้ครับเช่นอุตสาหการรมด้านลิคอนดั d เตอร์อริเล็กทรอนิกส์อุตสาหการรมยานยนต์ไฟฟ้าอุตสาหการรมด้านดิจิทัลรวมทั้งเทคโนโลยี e AI เป็นสิ่งต่างเหล่านี้เรื่องคนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับคำถามที่เราได้รับไปบ่อยๆนักมงทุนคือวา่า ประเทศไทยมีนคนเพียงพอไหมแล้วก็ตรงความต้องการภาคอุตสาหกรรมไหมนะครับซึ่งการจาบบัดงานในวันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านรัมตีช่วยมณีพรแล้วก็สุศึกษาอย่ามมากนะครับที่ได้กรุณาให้ความสนับสนุนนะครับในการที่จะมาช่วยพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะด้านอาชีวศ,าศาึกษาซึ่งเป็นกําลังสําคัญของทางภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างจุดเชื่อมต่อที่สาคัญระหว่างทาง ภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการมันผลน,นะครับแล้วก็ทางผู้ผลิตกาลังคนก็คือทางสั่งกา,านคณะกรรมการอาชีวศึกษาแล้วก็รวมทั้งทางาผู้เรียนที่เป็นน้องๆในอนาชีวะด้วยนะครับก็จะเป็นความร่วมมือที่สําคัญที่จะขยายผลไปสู่สัรรมด้วยคือทั้งนี้เราเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมแผงวงจอรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PCB ซึ่ง PCB เนี่ยเป็นชิ้นส่วนสําคัญที่จะอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรื่งใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์รวมทั้งเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีศักยาภาพสูงมากในเรื่อง PCB ในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับเข้ามาลงทุนเนี่ยมากกว่า,าโครงการลงทุนวรวมกันมากกว่าสอแสนล้านบาททำให้ประเทศไทยวันนี้เป็นผู้ผลิต PCB อันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็ติด top f i v ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความต้องการกําลังคนในสัยกรร PCB เป็นจำนวนมาก วันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับที่ทางภาคอุตสาหกรรมและทางอาชีวะที่จ,จับมือกันเพื่อสร้างกำลังคนให้เตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ,ค,รบความคาดหวังหรอคะสำหรับความคาดหวังในวันนี้คือจะต้องบอกว่าถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ค่ะเพราะว่าเราเราทำการบ้านมาก่อนว่าวันนี้ถ้าตลาดต้องการกําลังคนเรามีไหมสาขานี้เรามีไหมดังนั้นเมื่อเราจับ เหมือนจับทั้งสองส่วนมาเจอกันน่ะเราเลยคิดว่าเราถึงกับเป้าหมายที่เราตั้งแต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือเราจะทําอย่างไรให้ภาคข,ของอุตสาหกรรมที่มาลงทุนในประเทศณนะวันนี้อีกหลายอุตสาหกรรมจับมือกับภาคข,ของการศาึกษาด้านแรงงานอาชีวะของเราให้เกิดขึ้นได้จริงในทุก <c oughs> อุตสาหกรรมนี่จึงเป็นตัวอย่างของการ w a l k up คือตัวอย่างของการนําร่องและเราจะทําอย่างนี้กับหลายๆภาคอ,อุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดความมั่นใจทั้งเรื่องของการลงทุนว่าเรามีคนที่พร้อมกับการทํางานและเพื่อให้เกิดการจ้างงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็กระตุ้นระบบเศรษฐกิจไปในตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะจริงๆโครงการนี้ถือว่า w อ l k คอัเป็นโครงการนําร่องค่ะเราอยากให้เห็นว่าศักยภาพของเด็กไทยและอาชีวะวันนี้ค่ะเป็นอาชีวะที่มีทักษะแรงงานสูงแล้วเราเป็นอาชีวะยุคใหม่ที่สามารถก้าวเข้าไปสู่ระบบของเทคโนโลยีและ AI ต่างๆได้ดังนั้นเนี่ยค่ะเหลือแค่เราหากลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมให้เจอเราจะผลักดันเรื่องนี้อยากเป็นรูปธรรมแล้วก็อยากให้น้องๆหลายๆคนค่ะที่มองว่าการเรียนอาชีวะอาจไม่ใช่ทางเลือกแต่วันนี้อาชีวะได้เปลี่ยนโฉมแล้วค่ะอาชีวะยุคใหม่สมาร์ทได้เท่ได้แล้วก็มีงานทำที่มีคุณภาพด้วยค่ะ